สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ เข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์นี่ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องงานนะ หรือว่าโอกาสกับเรื่องของการขยายธุรกิจค่อนข้างดีนะคะไพ่10ถ้วยเข้ามาหานะคะ ก็อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรือเปล่านะคะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินธุรกิจด้านการบริการนะคะ หรือได้รับแรงสนับสนุนแหละกับเรื่องของการขยายงานในช่วงนี้นะคะ รวมถึงเดือนนี้เห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของโอกาสด้วยพละกำลังนะคะ การช่วยเหลือนะกำลังใจนะคะ ซึ่งก็อาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ กับเรื่องของการทำงานใหม่ๆ หรือการลงทุนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถือว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่นะคะน่าที่จะมีข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาให้โอกาสหรือเข้ามานะคะ สนับสนุนดวงนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเป็นตำแหน่งที่มีพลังมาก จะเข้ามาผลักดันทำให้คนที่เกิดราศีสิงห์เติบโตและประสบความสำเร็จค่ะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีแล้วส่งเสริมดวงผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะนะคะ คนที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ค่อนข้างส่งเสริมดวงคุณผู้หญิงเลย หรือว่าบ้านนี้ผู้หญิงคุมแหละนะคะ หรือว่าเจ้าที่ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งคอยดูแลนะคะ หรือว่าคอยปกปักรักษาคนในครอบครัวอยู่ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่รักกันนะคะ หรืออาจจะนำในเรื่องของความสุขมาให้ค่ะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่านะคะ เป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลกับเรื่องของการทำงานอยู่ แต่ว่าอาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องร้านนะคะ หรือเรื่องเอกสารนะคะ ต่างๆ อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน อันนี้เราต้องไปคุยกันหรือปรับกันให้เยอะ บางคนก็อาจจะให้ญาติเช่าบ้านก็ได้นะ หรือเช่าห้องเช่าร้านเนี่ยนะ เราก็ต้องคุยกับเขาให้ดีค่ะ และตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมาก จะได้บริวารที่เก่งนะคะ เข้ามาสนับสนุนเรื่องของธุรกิจค่ะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานจะนำข่าวดีหรือความสำเร็จด้านการเงินมาให้ค่ะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน เดือนนี้ถือว่าอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังปัญหาด้านการเงิน หรือการถูกหยิบยืมเงินในช่วงนี้ค่ะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ต้องมองว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ ก็มีอิทธิพลของให้งานขึ้นหลายใบเลยนะ ขึ้น3ใบนะคะ 4ไม้นะคะ 8ไม้ แล้วก็ขยับขึ้น 10 ไม้นะคะ การทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น และไพ่ที่ออกมาก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดีนะคะ กับเรื่องของการทำงานด้วย โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน ถือว่าต้องอดทนนะคะ ถือว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทำงานที่มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าการทำงานต่างๆ ยังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของโอกาสแน่นอนนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของผลตอบรับกับเรื่องของหน้าที่นะคะ ที่เราได้รับเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนคนไหนที่นะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะลงทุนจริงๆอ่ะไพ่งานออกมาสวยมากนะคะเพียงแต่ว่านะคะมีตำแหน่งที่ไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาเตือนคนที่เกิดราศีสิงห์นิดหน่อยบอกว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยอย่าลงทุนมากจนเราควบคุมไม่ไหวนะคะเพราะว่าถ้าเราลงทุนมากจนเกินไปนะคะมันจะส่งผลกับเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็นะคะในตำแหน่งใบสุดท้ายยังเป็นไพ่สี่ดาบเห็นไหมก็เหมือนกับว่าถ้าลงทุนมากจนเกินไปนะคะเราต้องรอผลตอบรับเพื่อที่จะมาลงทุนต่อหรือแม้แต่บางคนเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังแบบทำเรื่องกู้เพื่อที่จะมาลงทุนด้วยมันก็จะมีความล่าช้านะคะกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนนั่นแหละฉะนั้นควรที่จะลงทุนในกรอบหรือลงทุนนะคะในความรับผิดชอบนะหรือการทำงานที่เราแบบสามารถควบคุมมันได้นะคะหรือคนไหนที่ลงทุนไปแล้วก็นู่นละ5เดือนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราลงทุนไปในช่วงนี้ก็จะเกิดประโยชน์หรือเกิดผลนะคะถือว่าในเรื่องของการทำงานก็ส่งผลดีค่ะแล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่คุณสุภาพสตรีขึ้นมาหลายใบด้วยซึ่งนะคะก็อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะต้องมองว่าขึ้นอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญนะคะแล้วก็ไปสู่ตำแหน่งของไพ่ราชินีเหรียญการเงินส่งผลดีนะคะเพียงแต่มันติด2เหรียญนิดหน่อยซึ่งหมายความว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายเงินบ้างหรือมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินบ้างและไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาก็เตือนอย่างที่พูดไปเมื่อกี้การลงทุนอะไรนะคะที่มันมากจนเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเรานะคะไม่ไหวนะคะกับเรื่องของภาระหรือค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะหรือถ้าลงทุนไปแล้วก็ต้องรอในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะในช่วง5เดือนหลังนะเพราะในเรื่องของการลงทุนมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ลงทุนไปก่อนด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเขาก็บอกเนี่ยระวังนะความรับผิดชอบหรือภาระหรือการขยายงานนะคะที่มันเยอะเกินไปอาจจะทำให้เรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายอาจจะมากนะคะฉะนั้นคนที่เกิดราศีสิงห์ก็อาจจะต้องไประวังแต่ถ้าถามว่าในช่วงนี้ไพ่การเงินที่เข้ามาเคลื่อนไหวในเดือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นเลยนะคะแล้วก็นะมีอิทธิพลของไพ่เศรษฐีนีปรากฏขึ้นด้วยนะคะแล้วก็คุณสุภาพสตรีนั่นแหละจะเข้ามานะแก้ไขปัญหาด้านการเงินให้อาจจะติดใบสุดท้ายคือสี่ดาบนิดหน่อยก็หมายความว่าอย่างที่พูดไปว่าบางคนอยู่ในช่วงที่ลงทุนไปแล้วต้องรอขายทำกำไรนะคะหรือนะทำเรื่องกู้หรือรอการเงินนั่นแหละนะคะเพื่อที่จะนำมาลงทุนต่อมันก็ไม่ใช่ไพ่ที่เสียหายนะฉะนั้นถือว่าการเงินส่งผลดีค่ะก็ไปรอบคอบอย่างที่เตือนไปแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยนะคะอาจจะต้องดูแลนิดนึงค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะอิทธิพลของไพ่ความรักขึ้นถึง10ถ้วยเลยไพ่รักแท้นะ คนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักที่ดีค่ะ แล้วก็มีดวงที่จะพบรักแท้ด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่กันถึงแม้ว่าจะมีปัญหาด้านการเงินบ้างนะคะปัญหาความรับผิดชอบที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างแต่ถือว่าเป็นคู่กันค่ะนะเป็นรักแท้นะเป็นรักที่ส่งเสริมดวงกันนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะคะอาจจะต้องแบบหาเวลาลดช่องว่างแล้วก็ปรับกันให้มากนะคะแล้วก็เติมความหวานกันให้เยอะค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะการทำงานของไต ถุงน้ำดีท่อน้ำดีแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างนะคะคุณสุภาพสตรีคือมดลูกช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะแล้วก็โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดหัวเข่านะคะอาจารย์ต้องดูแลตัวเองนิดนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์เด่นเรื่องงานเหมาะที่จะขยายธุรกิจนะคะแล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของความรักก็มีดวงที่จะพบรักที่ดีมากๆส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีความหวานชื่นหรือมีข่าวดีค่ะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์คุณสุภาพสตรีนี้เด่นมากรวมถึงคุณสุภาพบุรุษดวงนารีอุปถัมภ์นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสำเร็จกับเรื่องงานด้วยการเงินที่เด่นเลยมีดวงที่จะมีโชคลาภการเงินหรือมีคนนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินมาให้ค่ะส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่องโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามานะคะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะแล้วก็เข้ามานะคะแก้ไขปัญหาให้นะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักที่ดีพบคนที่เป็นคู่บุญกันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลานะคะทำบุญให้มากหน่อยแล้วก็แสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่นะคะจะทำให้ดวงชะตานะคะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆคนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะเดือนนี้งานหนักงานเหนื่อยนะความรับผิดชอบมากค่ะรวมถึงใครๆก็โยนงานมาให้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องแบบควบคุมเรื่องของการทำงานให้ดีนะต้องอดทนนิดนึงค่ะคนไหนที่จะลงทุนนะคะต้องวางแผนให้ดีนิดนึงนะส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะฉะนั้นอาจจะต้องรอบคอบนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่นะก็จะมีปัญหากันนะคะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนี่จะเตือนเรื่องของความรับผิดชอบที่เยอะจนเกินไปจนควบคุมไม่ไหวแล้วก็การลงทุนที่มากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดผลเสียแล้วก็จะเตือนเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายอาการปวดกระดูกหรือปัญหาโรคเครียดนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพฤหัสบดีถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานอันนี้มองว่าถูกโฉลกหรือแม้แต่คนที่ทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อถือว่าการทำงานส่งผลดีค่ะส่วนคนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะก็อาจจะมีความวุ่นวายหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบ้างซึ่งเราอาจจะต้องลงไปควบคุมหรือเรียนรู้งานนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังไงก็ส่งผลดีแน่นอนส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเงินเยอะนะฉันอยากให้ควบคุมหรืออาจจะนะคะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินแต่ถ้าเดือนนี้เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนมองว่าไม่เสียหายค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาเริ่มต้นค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินเกิดขึ้นบ้างแต่มองว่ายังปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของการงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่เด่นเลย หรือคนสุภาพบุรุษนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ จะมีความก้าวหน้านะคะ ค่อนข้างเยอะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะคะ จะมีดวงที่มีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็มีดวงนะที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของความล่าช้ากับเรื่องของการทำงานบ้าง หรือกำลังรอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ หรือรอการเงิน หรือรอแบบกู้เงินมาลงทุนน่ะหรือรอผู้ใหญ่ที่จะอนุมัติโครงการ อันนี้มองว่ายังไงงานก็ส่งผลดีค่ะ แต่มันจะมีความล่าช้านะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูด้านการเงิน หรือกำลังรอข่าวด้านการเงิน หรือมีการเงินชดเชย หรือการเงินช่วยเหลือเกิดขึ้นมองว่าดวงการเงินยังเด่นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาคุยนะ แต่รักยังมีช่องว่าง อาจจะเป็นความแตกต่างเรื่องของฐานะด้วยนะคะฉะนั้นก็ใจเย็นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ ก็คือวันจันทร์ วันศุกร์ วันอังคาร วันอาทิตย์ และก็วันพฤหัสบดี รวมถึงวันเสาร์ด้วยค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานยังเกิดโอกาสแน่นอนผู้ใหญ่นะจะเข้ามาให้โอกาสหรือส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดนะคะ ราศีสิงห์นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถ้ามองไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งไพ่แสงสุขก็ยังเตือนคนที่เกิดราศีสิงห์อยู่ว่าต้องระวังปัญหาด้านการเงินนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นเราก็ไประวังแล้วกัน แต่มองว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเนี่ยมันยังมีทางออกอ่ะหรือยังมีช่องทางในเรื่องของการแก้ไขได้ แล้วคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสารด้วยนะก็อาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่การไปช่วยเหลือการเงินคนอื่นเขา ซึ่งเราก็ต้องระวังถ้าไปช่วยเขาแล้วเราลำบากนะคะอันนี้เราก็ต้องแบบ รอบคอบนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือมีคนเข้ามาทำความรู้จักนะคะ แต่ยังต้องนะคะพัฒนากันไปก่อนค่ะ แล้วก็คนที่เข้ามาต้องถูกใจคุณแม่ด้วยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาค่ะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีความหึงหวงกัน หรือว่าความหวานชื่นไม่มีแล้วนะฉันอาจจะต้องแบบว่าหาเวลาใกล้ชิดกัน คือบางคู่เขาแบบอยู่กันด้วยเรื่องธุรกิจ หรือแม้แต่อยู่กันดูแลลูกอ่ะนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบเติมความหวานกันให้มากนิดนึงสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาค่ะ มีอาการปวดกระดูกข้อมือค่ะ หรือว่าอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมือต่างๆ ต้องระวัง แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกหลังนะคะ หรือว่าปวดท้ายทอยนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องดูแลนะ หรือใส่ใจสุขภาพให้มากค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ